วิธีใช้กาวซีเมนต์กลู สร้างที่เก็บน้ำด้วยวงบ่อ ทำได้แบบง่ายๆโดยไม่ต้องฉาบ เพียงทาด้วยกาวซีเมนต์กลูเท่านั้น เลือกขนาดของวงบ่อให้ตรงกับความต้องการปริมาณในการเก็บกักน้ำ ทำฐานคอนกรีตเสริมเหล็กในการรองรับน้ำให้มีความแข็งแรงเพียงพอต่อน้ำหนักของน้ำ สั่งวงบ่อจากร้านค้าแล้วนำมาจัดวางต่อกันเป็นชั้นๆโดยไม่ต้องฉาบปูนรองรับระหว่างชั้นผสมปูนทรายกับกาวซีเมนต์ชนิดหนึ่งหนึ่งห้านิดหน่อยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพปูนนำมาอุดตามรู และตามจุดที่วงบ่อ วางเหลื่อมกันหรือวางต่อกันแบบไม่แนบสนิท ทำการเชื่อมต่อบริเวณจุดรอยต่อของวงบ่อแต่ละวง ด้วยการทากาวซีเมนต์ชนิดหนึ่งหนึ่งห้าแล้ววางตาข่ายเสริมกำลัง แล้วจึงทำการทากาวทับลงบนตาข่ายอย่างทั่วถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วรอให้แห้ง ทำการเจาะรอบๆท่อน้ำหรือท่อต่างๆที่เชื่อมโยงเข้ามาในบ่อน้ำ รอบๆท่อลึกและกว้างประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร แล้วทำการอุด ด้วยกาวซีเมนต์ชนิดหนึ่งหนึ่งห้าให้เต็มร่องที่เจาะไว้ ทำการทากาวทั่วทั้งผืนทั้งพื้นและผนัง ด้วยกาวชนิดกันซึมสองหนึ่งห้า ให้ทาด้วยแปรงทาสี ซึ่งจะต้องทำการทาอย่างน้อยสองรอบ โดยในการทาในรอบแรกนั้นเป็นการทารองพื้นและปิดอุดรูพรุนรอยต่อต่างๆทั่วทั้งพื้นและผนัง การทารอบที่สองต้องรอให้การทารอบแรกแห้งดีเสียก่อน โดยต้องทำการทาอย่างละเอียดตรวจตรารูตรามด หรือส่วนที่ทาในรอบแรกไว้ไม่ดีพอหรือบางเกินไป เป็นการเก็บงานให้ดีที่สุด ทำการปิดฝาด้านบนไว้เพื่อบ่มน้ำอย่างน้อย สามถึงสี่ วัน ในช่วงวันที่ สองถึงสาม นั้นให้ทำการลดน้ำให้ทั่วถึงทั้งพื้นและผนัง เพื่อให้กาวซีเมนต์ ทำการเซ็ตตัวได้อย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้นให้แช่น้ำไว้อย่างน้อย เจ็ด วันหรือตามความเหมาะสม เพื่อทำการปรับสภาพน้ำแล้วจึงจะนำไปใช้ได้